โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับในวันนี้ก็มาอยู่ใน map Blox Fruits นั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์อัปเดตมาใหม่ล่าสุดนะครับจะเป็นสคริปต์ฟรีที่ไม่ต้องหาคีย์นั่นเองนะครับสคริปต์ตัวนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Gravity Hub นะครับผมตัวนี้ก็เพิ่งอัปเดตมาเลยนะครับเขาได้เปลี่ยนหน้าต่างฟังก์ชันใหม่นะครับหน้าต่างฟังก์ชันเนี่ยนะครับผมก็คล้ายๆกับ Lazy Hub เลยนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับผมก็จะไม่มีภาษาไทยเหมือนเดิมนั่นเองนะครับทุกคนแต่เมนูฟังก์ชันบอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มเลเวลนะครับตัวนี้สามารถฟาร์มในเกาะใหม่ได้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ยังเลเวลไม่ตันก็ลองมาใช้สคริปต์ตัวนี้ดูนะครับแล้วก็จะมีเป็นทางด้านของ Halloween Event นะครับเมนูตัวนี้นะครับผมจะมีสำหรับการฟาร์ม candy corn ด้วยนั่นเองนะครับผมแต่รู้สึกว่าในตอนนี้น่าจะ bug อยู่นะครับก็อาจจะต้องรอเขาอัปเดตต่อไปนั่นเองนะครับผมนี่มันจะมีการเก็บกล่องเงินนะครับผมการเก็บเบอร์รี่นะครับผมฟาร์ม Elite Hunter อะไรพวกนี้นะครับก็สามารถทำได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมายกตัวอย่างฟาร์มให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับว่าสคริปต์ตัวนี้นะครับผมลักษณะการฟาร์มจะเป็นยังไงนะครับก็มาเริ่มด้วยที่ Elite Hunter ละกันนะครับตอนนี้ก็ spawn อยู่เลยนะครับผมแล้วก็สามารถกดไปที่ Auto Farm Elite ได้เลยนะครับทุกคนปึ๊บมันจะทำการรับ quest ให้นะครับผมแล้วก็ไปทำการฟาร์มให้เราเลยนั่นเองนะครับนี่นะทุกคนมันก็จะบินมาตีหรือมาฟาร์มให้เราแบบนี้เลยนั่นเองนะครับทุกคนลักษณะการฟาร์มนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างไวนะครับฟาร์มเสร็จเนี่ยนะครับเราก็ได้รับเลเวลแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับผมเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูในส่วนของการฟาร์มเลเวลในเกาะใหม่ละกันนะครับก็สามารถกดไปที่ auto farm level ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเปลี่ยนอาวุธก็สามารถเปลี่ยนตรง weapon ตรงนี้ได้นะครับมันก็จะมีเป็นหมัดมีดาบมีผลปีศาจมีปืนนะครับอันนี้ผมจะเลือกไว้เป็นดาบละกันนะครับทุกคนหลังจากนั้นก็สามารถเปิดฟาร์มได้เลยนะครับผมก็แนะนำให้ท่านผู้ชมฟาร์มประมาณ 30 นาทีแล้วพักอะไรประมาณนี้นะครับลองเปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องโดนแบนหรือโดนเตือนจากตัวเกมนั่นเองนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นฟาร์มเลเวลที่ผมเปิดอยู่นะครับมันก็จะบินไปเกาะใหม่นะครับเห็นไหมครับทุกคนนี่ก็มาถึงเกาะใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนมันทำการรับ quest ให้เราตามปกติแบบนี้แล้วก็เริ่มทำการฟาร์มนะครับเห็นไหมทุกคนมันก็จะมีการรวบรวม monster นะครับแล้วก็เริ่มฟาร์มให้เราแบบนี้เลยนะครับทุกคนความไวในการฟาร์มก็อย่างที่เห็นนะครับผมไวมากๆนั่นเองนะครับคือท่านผู้ชมเนี่ยนะครับสามารถปล่อยมัน auto farm ได้แบบยาวๆเลยนั่นเองนะครับนี่นะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของการฟาร์มเลเวลในเกาะใหม่นั่นเองนะครับบอกเลยว่าดีมากๆนะครับสำหรับใครที่ยังเลเวลไม่ตันก็ลองมาใช้สคริปต์ตัวนี้ดูนะครับผมอันนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการฟาร์ม mastery นั่นเองนะครับอันนี้ผมก็จะเลือกไว้เป็นฟาร์ม mastery ดาบทั้งหมดนั่นเองนะครับในกระเป๋าเรามีดาบอะไรนะครับผมมันจะทำการฟาร์ม mastery ให้เรานะครับแล้วก็เกาะที่ผมเลือกจะเป็นเกาะฟาร์ม bone ตัวนี้นะครับผมนี่เห็นไหมทุกคนมันก็จะทำการเริ่มฟาร์มให้เราแบบนี้นะครับ mastery ก็จะเพิ่มขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมมันก็จะเป็นการฟาร์ม mastery ดาบของเรานะครับผมทั้งหมดเลยนะครับทุกคนก็จะฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะผมจนกว่า mastery มันจะตันนั่นเองนะครับเราก็สามารถปล่อยให้มันฟาร์ม mastery ไปได้เลยนั่นเองนะครับโอเคนะผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับสคริปต์ของ Gravity Hub นั่นเองนะครับทุกคนท่านผู้ชมก็ลองไปเล่นกันดูนะครับผมตัวนี้ไม่มีคีย์นั่นเองนะครับสำหรับลิงก์สคริปต์เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของเมนูการฟาร์มอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับผมอาจจะต้องรอเขาแก้นะครับในตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะยังไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอตัวลาไปก่อนนะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมเจอกันครับ